สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้คลิปหวย เซียนฝั่งธนเมื่อคืนเล่าเพิ่นแตกเนาะเล่าเพิ่นเข่า ห้าสอง สองห้าค่ะ เมื่อคืนนี่โอ้รุ่นเล่ากันคนถูกหลายหลายสองห้า สองห้าสองแปดสองแปดถ้าเขารับนี่ถือทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งวดวันที่หนึ่ง เดือนแปดนะคะสิงหา หกพศหกแปด เซียนฝั่งธน เซียนใหม่ ผลงานพิสูจน์ ได้ ก็เซียนฝั่งธน ล่าวแตกค่ะล่าวแตกล่าวแตก มาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหนึ่งโตบนบนวิ่งหนึ่งโต ล่างวิ่งหนึ่งโตค่ะ ว้าดอีหยังกันแน่นอนแท้ แม่นบ่ตัวเจ๊แดงมักตัวเจ๊แดงซื้อไว้ที่นี่โตเดียว มาแน่ๆเลยเซียนฝั่งธน เอา มีเบอร์โทรเพิ่นพร้อมผู้ใดสิโทรเอาเลขก็เตรียมแคปหน้าจออัดหน้าจอไว้เจ๊แดงมื้อนี้ก็ซบเซา หงอยเหงาง่วงนอน ตื่นแต่เช้าใส่บาตร เมื่อคืนสวดมนต์สวดมนต์ให้ ทหารกล้าทหารได้ปู สุภาพปู อันสะอาดปู อัน สังฆราชแล้วก็ปูศิลา โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาธิราชสวดมนต์โอ้ยทรงใจไปชายแดน อย่าให้มีการสูญเสีย มีแต่เด็กหนุ่มๆอายุยี่สิบกว่าเนาะ ก็เสียใจแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งมาณโอกาสนี้ด้วยกับญาติพี่น้อง มื้อเช้าอ่านอ่านแล้วน้ำตาไหล ในความกล้าหาญชาญชัยของรอสามสิบเอ็ดเนาะ ยืนประจันหน้าสู้เลยลุก ใส่เลย บ่ได้หลบลี้ ยิ่งเนาะ พยายามลุกถอยลุก พยายามลุกเลย พยายามลุกไปข้างหน้าให้ จัดการเลยเนาะ โอ้ย ก็ยังดีได้เครื่องบินไปซอย ก็อุ่นใจนำว่า อันอิหยัง กินเฟ้นเพิ่นนั่นน่ะลุกซอย ก็เลยอุ่นใจแน่จังซั่นเสียงปืนปันเข้าตกแตกเนาะผู้ใดเขาเจ้าอยู่แถวนั้นแชร์ลงมาให้เบิ่ง อยู่แถวนั้นคอมเมนต์แล้วก็ ลงมาให้เบิ่งนะคนอยู่ใกล้ๆปานเข้าตกแตกแดงลุกเป็นไฟ แก้งสว่าง ปานเมืองลาตีโลดเนาะ เฮ้ยผ่านไปพ้นไปขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ให้ด้วยดีนะคะไทย ถือเด่นไทยนี่เป็นประเทศหนึ่งในโลกที่พยายามบ่ได้แล้วเนาะค่ะแถวนี้เนาะ ที่แถวนี้ยามไม่ได้แล้วเนาะ บ่กล้าที่จะอหังกรอหังการกับ ประเทศไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ ในละแวกนี้เนาะ ก็ขอชื่นชมผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่นชมบารมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ชื่นชม บรรพบุรุษชื่นชมทหาร ผู้เพิ่นมองการไกลเนาะค่ะเนาะ ที่มองการไกลถ้าไม่ได้ทหารตายแน่ๆ ค่ะ ตัวเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ มา ล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเขียนจังซี่นะ เพิ่นเขียนว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์กับล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวค่ะตัวเดียว เลขสามโตสิเขียนให้เบิ่งสองตัวน่ะตัวเดียว นี่ ตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็ ห้าสี่หก ตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็มา มามาค่ะมา สาม สี่ หก แล้วก็มา แปด สี่ หก พระคือสิเจ๋งแถเจ้านะ เซียนฝั่งธน เก้า สี่ หก เบิดละค่ะนี่คือบน ล่างค่ะล่างล่างบัดนี้ รอล่างวิ่งตัวเดียวค่ะ ล่างวิ่งตัวเดียว ล่างวิ่งตัวเดียว ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ J Dang ในเด้อค่ะเด้อ คนยังไปเบิ่งอันนั้นเบิดหวยบ่ใครเบิ่งสิบ่ถือเลขที่มื้อคืน J Dang ก็เริ่มถือแล้ว แต่ว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ เลข ที่นี่จับคู่ให้มีสามคู่ค่ะท่านผู้ชม อ่ะเอาเบอร์โทรเพิ่นไปก่อนค่ะ ศูนย์หก สอง เก้า หกศูนย์ ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ สามคู่ เลขบ่งามบ่งามค่ะท่านผู้ชม หก สอง ห้า ห้า เลขบ่งามบ่งามค่ะ ขอบอกว่าเลขบ่งามเลย หนึ่งไหมข้างล่างไหม หนึ่งไหม เพิ่นก็บอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ค่ะ ล่างนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์ หกหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็มีเพิ่นว่องให้หกหนึ่งแต่ว่ามีอีกสองตัว เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ เฮ็ดสัญลักษณ์ว่าเพิ่นเด่นให้เนี่ย ห้าสี่หก นะ นี่คือข้างบน ตัวเดียวค่ะมีไผกล้าให้บ่ ตัวเดียวคันออกมาสิบ่ดังระเบิดปุ่นบ่เนาะ ฝากฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อค่ะเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย เลขบ่งามบ่งามค่ะ เอา นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะเนาะ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะ มันอยู่ในที่ป่าดงทึบ ตัวหนังสืออ้อม ขีดไว้ให้ เดี๋ยวสิบ่เห็น นะคะ ห้าสี่หกสามสี่หกแปดสี่หกเก้าสี่หกถ้าว่าแน่จริงรูดรถไปยังค่ะ รูดเลยค่ะ แต่ว่ามันมีตำราอยู่เด้ ของเจ๊แดงตำราหวยเดี๋ยวสิตำรามาให้เบิ่งค่ะถ้าสี่หกจะเอาอะไรใส่นะ ตำราหวยเจ๊แดง โอ้โห ถ้าสี่หกจะเอาอะไรใส่ นี่ค่ะ ตำราตัวนี้นะ สี่หกอยู่นี่ นี่ ถ้าสี่หกบ่เห็นเนาะ ถ้าสี่หกก็จะมีสี่สี่หกเก้าสี่หกเจ็ดสี่หก สองสี่หก ห้าสี่หกสามสี่หก แปดสี่หก มันจะมีห้าสี่หกสามสี่หกแปดสี่หก เก้าสี่หกไม่มีนะคะเก้าสี่หกไม่มี จะมีแต่ศูนย์สี่หกสองสี่หกเจ็ดสี่หกเก้าสี่หกโอ้เก้าสี่หกมีมีมี มี สี่สี่หกค่ะ นะ จะมีจักตัว สี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัวแต่ว่าในนี้มีสี่ มีสี่ตัวนะคะ มันก็จะเพิ่มมาที่ สี่สี่หก เจ็ดสี่หกสองสี่หกศูนย์สี่หกค่ะ นะ รูดไปเลยแปดตัวนะถ้ามั่นใจว่ามาสี่หกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาสี่หกแน่ๆนะ ข้างล่างหกหนึ่งค่ะเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ สั่งซื้อขี้มาเบอร์โทรขึ้นให้นะจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดแล้วก็แคลเซียมแคแมกก็ปวดเกาลดบวมของเกาปวดกระดูกค่ะ ปวดกระดูกตามข้อต่างๆกระดูกผุกระดูกพรุนเกิดจากลมเกิดจากกระดูกผุ กินหายปวดแน่นอนค่ะแล้วก็ตัวนี้สายตาฝ้าฟางกินสองเม็ดหลังอาหารเช้าหรือตอนเย็นก็ได้แต่ว่าอันนี้สองเม็ดหลังอาหาร เช้าอย่างเดียวเนาะค่ะหลังอาหารเช้าอย่างเดียว เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ